มณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนก็ประสบกับเหตุน้ำท่วมฉับพลันนะคะ หลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักค่ะ จากสภาพอากาศที่มีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงบ่ายวานนี้จนกระทั่งถึงช่วงค่ำทำให้พื้นที่ 7 เมืองของมณฑลเสฉวนเกิดน้ำท่วมฉับพลัน สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนเกือบ 400,000 คน ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 2 คนและสูญหายอีก 7 คน เฉพาะที่เมืองปาจงและต้าโจวเกิดดินถล่มและน้ำซัดบ้านเรือนประชาชนเสียหายหลายหลัง ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ยืนยันว่าในรอบ 60 ปีไม่เคยประสบภาวะฝนตกหนักเช่นนี้มาก่อน ซึ่งทางการได้รายงานว่าสามารถวัดปริมาณฝนได้ไม่น้อยกว่า 100 มิลลิเมตรในช่วงเวลา 24 ชั่วโมง จากภาวะน้ำท่วมดังกล่าวทำให้บรรดาธุรกิจห้างร้านต่างพากันปิดกิจการ ขณะที่ทางการก็เร่งสำรวจความเสียหายในพื้นที่ โดยพบว่ามีพื้นที่เพาะปลูกน้ำท่วมจนมิดเป็นบริเวณกว้าง เฉพาะสวนเกษตรของบริษัท Edible Fungi Production ที่มีชื่อเสียงในพื้นที่ ก็มีมูลค่าความเสียหายสูงเกือบ 6 ล้านหยวนค่ะ